Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขับสองนะครับผมแรงม้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด Wildtrak ที่มี roller shutter นะครับผมตัวนี้ roller shutter คืออะไรนะครับ roller shutter นะครับผมก็คือนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฝาปิดกระบะท้ายนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะสั่งงานนะครับผมสั่งงานโดยรีโมทนะครับผมก็คือว่ากดที่รีโมทก็ได้นะครับหรือจะกดครับเสียงจะเงียบเบานะครับแล้วแล้วกันน้ำนะครับกันน้ำนะครับผม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสเปคเนี้ยมาจากโรงงานเลยแต่งนะครับเป็นรูปตัว J นะครับตัวนี้นะครับแล้วแต่เลือกนะครับมีให้เลือกหลากหลายสไตล์ นะครับผม ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับช่วงเช้านะครับวันอาทิตย์นะครับที่ผมมาส่งมอบรถนะครับกับพี่วิทย์นะครับผมที่โชว์รูมนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่โชว์รูมนะครับบางทีอาจจะเห็นที่ต่างจังหวัดนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผมคันนี้นะครับ กับวันนี้ผมมาส่งมอบกับพี่วิทย์นะครับเป็นเป็น Ford Wildtrak นะครับผมเป็นตัวขับสองนะครับผมวันนี้ขอสอบถามเจ้าของรถหน่อยนะครับว่าเห็นรถเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับสวยครับสวยมากเลยครับถูกใจครับ
ครับผมแล้วก็พี่ติดต่อทางด้านไหนครับ
ก็ หลักๆก็คือดูทาง YouTube นะครับ
YouTube ครับผม
ก็ดูหลาย channel นะครับก็มาถูกใจของคุณจารึกนี่แหละนะครับ
ครับผม
ก็บริการค่อนข้างโอเคดู พูดถึงพวก detail รายละเอียดนะครับค่อนข้างเข้าใจ
ครับผม
ให้ option เยอะโอเคนะครับก็ก็เลยเลือกคุณจารึกนี่แหละนะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับถ้าอย่างไรนะครับลูกค้านะครับอยากจะได้คำแนะนำของรถ Ford นะครับผมทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมจารึกนะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับเรามาดู detail กันบ้างนะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างครับตัวนี้นะครับจะเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขับสองนะครับผมแรงม้านะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมตัวนี้นะครับผมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับวันนี้จะคุยเรื่องรายละเอียด detail นะครับของสเปครถนะครับต่างๆนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม track ที่มี roller shutter นะครับผมตัวนี้ roller shutter คืออะไรนะครับ roller shutter นะครับผมก็คือนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฝาปิดกระบะท้ายนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะสั่งงานนะครับผมสั่งงานโดยรีโมทนะครับผมก็คือว่ากดที่รีโมทก็ได้นะครับหรือจะกดที่หน้า ในห้องโดยสารก็ได้นะครับผม ตัวนี้การสาธิตเนี่ยกดด้วยรีโมทนะครับผม ผมจะกดให้ดูนะครับกดสองครั้งนะครับคันนี้ นะครับ เสียงนะครับเสียงจะเงียบเบานะครับแล้วแล้วกันน้ำนะครับกันน้ำนะครับผม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสเปคเนี้ยมาจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ Wildtrak ที่รู้กันก็คือว่านะครับมี torsion bar นะครับผม torsion bar นะครับผม จะเป็นเหล็กบิดนะครับผมมีน้ำหนักเบานะครับผมตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับมีน้ำหนักเบา นะครับใช้งานสะดวกนะครับแค่นิ้วนะครับนิ้วเดียวก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับใช้งานได้สะดวกนะครับมีน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาตัวตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามี torsion bar นะครับช่วยนะครับผมอ่า เวลาจะปิดนะครับเราก็สามารถที่จะปิดที่รีโมทนะครับที่ผมบอกไปได้นะครับผมแล้วก็นะครับที่สามารถกดปิดที่นี่ได้นะครับเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วของนะครับของทุกอย่างก็คือลูกค้าไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ผมเอาลงมาก่อนนะครับผมก็คือครับกันชนหน้าคันนี้จะแต่งครับเป็นสไตล์ของเอ่อ Raptor นะครับ Raptor เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมจะมีแต่งเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะ มีมีไฟนะครับผมมีไฟท้ายนะครับไฟท้ายนะครับแต่งนะครับเป็นรูปตัว J นะครับตัวนี้นะครับแล้วแต่เลือกนะครับมีให้เลือกหลากหลายสไตล์นะครับผม ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นกันชนเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาเปลี่ยนกันชนนะครับเป็นกันชนเหล็กนะครับผมแต่ตอนนี้ได้เลิกที่จะออกรถไปก่อนนะครับผม ส่วน sport bar ตัวนี้นะครับผม sport bar ตัวนี้นะครับผมจะเป็น sport bar ทรงใหม่นะครับคือเราจะเห็นของปีใหม่ล่าสุดก็คือว่า สีของ sport bar จะเป็นสีดำเงานะครับล้วนเลย นะครับผมแล้วก็มากับเสาอากาศครีบฉลามนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มให้นะครับผมปกติจะเป็นเสาอากาศสั้นนะครับผมให้กับ มากับรถนะครับ แล้วหลังคาตัวนี้นะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้จริงเพราะว่าเป็นตัวที่มากับตัว Wildtrak เลยนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มเข้าไปก็คือชุดครอบนะครับ ครอบกันรอยนะครับผมแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆเซตของของตัว Wildtrak ตัวนี้มีองค์ประกอบที่มาครบแล้วนะครับผมส่วนภายนอกภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ห้องเครื่องตัวนี้นะครับที่รู้ก็คือว่านะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมก็คือนะครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้า นะครับผมตัวนี้ สองจุดศูนย์ ลิตรตัวนี้ดูแลรักษาง่ายสะดวกนะครับและการจัดวางนะครับผมเป็นเครื่องยนต์นะครับที่ ขนาดเล็กนะครับประหยัดนะครับแต่แรงม้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากเลยแหละนะครับผมแล้วก็นะครับผมการดูแลรักษาบำรุงรักษาง่ายนะครับผมก็คือเรามีหน้าที่นะครับดูแค่น้ำยาปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับน้ำปัดน้ำฝนก็พอนะครับผมส่วนนะครับการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือการเข้ารอบของศูนย์บริการตัวนี้นะครับผมก็คือเข้าทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับผมแล้วก็หรือหนึ่งปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผมแล้วก็มีการรับประกัน warranty นะครับของ Ford นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับหรือสิบปีเลยทีเดียวนะครับผมก็คือรับประกันกันยาวๆไปเลยนะครับลูกค้านะครับก็เลยใช้ Ford ก็เลยมั่นใจได้นะครับผมว่านะครับมีการรับประกัน warranty นะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับถ้า ชิ้นส่วนตรงไหนนะครับเสียหายนะครับผมเราเราจะเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็คือ Ford Ranger นะครับก็โช้คนะครับโช้คที่ ฝากระโปรงนะครับก็จะมีเซตให้ปกติอยู่แล้วนะครับผม ส่วนชุดแต่งตัวนี้นะครับผม ชุดแต่งตัวนี้นะครับผมก็คือนะครับผมเป็นชุดนะครับ หน้า Raptor นะครับหน้า Raptor ตัวนี้จะเป็นทรงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ผมกล่าวไปไปนะครับผมแล้วก็มีนะครับไฟนะครับเป็นไฟสิวก็คือไฟ แอล อี ดี นะครับสีขาวนะครับผมส่วนกระจังหน้าเซตตัวนี้เราจะทำนะครับเป็นสีดำนะครับผมก็คือเป็นเซตให้เข้านะครับกับตัวรถนะครับส่วน ปกตินะครับผมของ Ford เอ่อ Wildtrak นะครับที่เราเห็นกันก็คือเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ของของของมันอ่ะตรงนี้จะเป็นสีขาว นะครับผมแต่เนี้ยเราคือผมใส่ใจในรายละเอียด detail ก็คือทำเป็นสีนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมันจะไม่โดดไปเพราะว่าหน้าของ Wildtrak จริงๆที่มากับรถน่ะมันตรงเนี้ย พื้นเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีขาวนะครับผม อันนี้ก็คือมีการพ่นเพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวภายในกันบ้างนะครับผมก็คือสเปคภายในนะครับภายนอกนะครับผมปกติ Wildtrak ก็ไม่ต้องแต่งเยอะนะครับก็สวยอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแบบ e-pass นะครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบา นะครับซับแรงกระแทกได้ดีนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งเอ่อ power เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับน้ำมัน power นะครับผมคันนี้นะครับผมส่วนต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับมี cruise control นะครับให้นะครับผมแล้วก็กระจกปรับแสงอัตโนมัตินะครับ เปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ของสัญลักษณ์ของ Wildtrak ก็คือมีสีส้มนะครับตัดอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับเดินได้นะครับสีส้มนะครับคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นหนังครับหนังนุ่มนะครับผมอย่างดีนะครับ หน้าจอนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับหน้าจอนะครับ Sync สาม หน้าจอ Sync สามตัวนี้นะครับผมจะสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับผมเดี๋ยวผมเลยลองทำให้ดูนะครับผมก็คือ ยี่สิบสาม
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบสาม
ครับผมสามารถที่จะสั่งตั้งอุณหภูมิหรือสั่ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะครับผมตัวนี้ล้ำนะครับผมสมพูดที่หน้าจอได้เลยนะครับมี Navigator นะครับผมแผนที่นำทางก็มีนะครับผม จะเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ง่ายนะครับ ส่วนภายในนะครับผมที่ดูนะครับผมก็คือว่านะครับของ Wildtrak นะครับสัญลักษณ์นะครับได้ เบาะหนังนะครับจะเป็นของแท้นะครับจะมีคำว่า Wildtrak นะครับเป็นตัวหนังสือปั๊มนะครับผมแล้วก็นะครับผมเป็นลายเส้นสีส้มนะครับผม ด้านชายประตูนะครับก็มีสัญลักษณ์คำว่า Ranger ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับผมตัวนี้นะครับ แผงคอนโซลนะครับสวยงาม ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็คือลูกค้านะครับผมส่วนนะครับพรมตัวนี้ผมจะทำเป็นพรมเข้ารูปให้นะครับผมแล้วก็พรมเดิมนะครับที่มาของเดิมกับ Wildtrak นะครับตัวนี้ก็คือลูกค้าให้นะครับจะเป็นถาดนะครับเป็นถาดเซตที่เข้ารูปมาจาก Wildtrak นะครับ แต่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมถ้านะครับอยากได้แบบเอ่อ เป็นพรมนะครับผมเราก็จะทำพรมเข้ารูปให้นะครับผม เกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับผมตัวนี้นะครับมีกำลังการทดรอบนะครับดีมากนะครับ ส่วนล้อแม็กตัวนี้นะครับจะก็เป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับผมขอบสิบหกนิ้วนะครับผมถ้าอย่างไร สวยงามนะครับผมก็คือแจ้งผมได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับถ้าอย่างไรนะครับลูกค้าสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผม จารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับตอนนี้นะครับรบกวนเวลาของลูกค้าแล้วนะครับผมอย่างไรต้องขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ ก็คือไฟนะครับปกติเนี้ยเราจะปรับนะครับที่เห็นรถทั่วไปก็คือปรับตรงนี้นะครับผมแต่กับที่ก้านนะครับก้านก้านไฟนะครับไฟเลี้ยวนะครับผมแต่เนี้ยนะครับของ Ford นะครับการปรับนะครับคือปรับตรงนี้นะครับผมปรับด้าน ด้านด้านข้างนะครับผมก็คือนะครับเปิดไฟใหญ่นะครับ ไฟหรี่นะครับผมแล้วก็ไฟใหญ่นะครับอันนี้เป็นออโต้เลยนะครับที่เห็นกันนะครับผมส่วนนะครับผมส่วนที่เราเห็นนะครับผมก็ คือปรับระดับสูงต่ำได้นะครับกดตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถนะครับที่จะหมุนนะครับหมุนปรับได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้มีสี่ระดับนะครับสังเกตนะครับ นะครับ สังเกตที่พี่ผู้หญิงได้นะครับผมก็คือ drop ลงมานะครับจะค่อยๆขึ้นนะครับผม โอเคนะครับผมต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น cruise control นะครับผมก็คือล็อกความเร็วนะครับผมตัวนี้นะครับส่วนหน้าจอนะครับนี่ครับผมจะเติมน้ำมันนะครับน้ำมันให้เต็มถังให้นะครับผมแล้วก็อันนี้สถานะนะครับจะเป็นสถานะการเปิดประตูนะครับผมเราสามารถที่กดโอเคตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับขึ้นลงเลยนะครับผมได้จะเอาแบบ หน้าแบบเอ่อ แบบไหนนะครับก็ได้หมดนะครับแต่อันนี้ครับผมอันนี้เป็นแบบไมล์ดิจิตอลนะครับผมแต่ผมจะเอาแบบวัดรอบนะครับเป็นวัดรอบเครื่องนะครับก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับผมตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมก็จะมีวัดรอบเครื่องนะครับมีทั้งน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีทั้งความร้อนนะครับผมส่วนนะครับฝั่งนู้นนะครับผมจะดูฝั่งมัลติมีเดียนะครับฝั่งนี้นะครับผม ส่วนหน้าจอมัลติมีเดียนะครับผมก็คือ control ที่พวงมาลัยฝั่งนี้ได้เลยนะครับผมนะครับยกตัวอย่างนะครับสั่งงานด้วยเสียงนะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะครับผมผมจะกดนะครับกดเข้าไป นะครับ ยี่สิบห้า
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบห้า
นะครับเอ่อตัวนี้มันจะสั่งตั้งอุณหภูมิโดยใส่สั่งเสียงสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับหรือว่าวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับก็สามารถกดนะครับที่ปุ่มตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็รับสายวางสายนะครับผมแล้วก็นะครับบวกลบของเครื่องเสียงได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงของซิงค์สามนะครับมากับรถอยู่แล้วนะครับผมก็มีนะครับมีทั้งเครื่องเสียงนะครับถ้าเรา นะครับผมจะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก็กดที่เครื่องเสียงตัวนี้ไปนะครับผมแล้วก็มาที่บลูทูธตัวนี้นะครับผมแล้วก็เปิดที่บลูทูธที่โทรศัพท์นะครับแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป อ่าแล้วก็ค้นหานะครับแล้วก็เชื่อมต่อตามทำตามขั้นตอนของระบบของได้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับเพราะเป็นภาษาไทยด้วย นะครับปรับเสียงลดเสียงก็ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เครื่องปรับอากาศ ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับผมก็สามารถที่ปรับที่ด้านหน้าจอได้นะครับหรือปรับที่ด้านล่างก็ได้นะครับพี่อ่าถ้าปรับที่หน้าจอนะครับผมผมยกตัวอย่างนะครับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลย นะครับสมมติว่าฝั่งนี้ครับร้อนฝั่งนู้นหนาวนะครับก็สามารถปรับอิสระได้เลยนะครับพี่สีฟ้านะครับพี่คือการทำงานของมัน นะครับผมสีฟ้าการทำงานของมันแต่เราไม่ต้องไปปิดแอร์นะครับไม่ต้องไปปิด พัดลมไม่ต้องไปปิดอะไรก็คือว่าของ Ford เนี่ยแอร์จะทำงานระบบแอร์จะทำงานหลังจากนะครับที่เครื่องสตาร์ทแล้วประมาณ สามถึงห้า วิ มันจะไม่กินรอบเครื่องนะครับผมนะครับผมคือมันจะเป่าแค่พัดลมแต่แอร์ยังไม่ทำงานนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปปิดแอร์หรือเปิดแอร์ก่อนที่มันจะ
ก่อนดับเครื่อง
จะดับเครื่องใช่ครับผมไม่จำเป็นนะครับผมทีนี้อิสระสีฟ้าคือการทำงานของมันที่ผมบอกไปอันนี้คือลมนะครับลมหมุนเวียนนะครับอิสระนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจะสั่งนะครับสั่งงานนะครับด้วยเสียงทันทีนะครับ
อ๋อ
ยี่สิบสาม
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบสาม
นะครับถ้ายี่สิบสามปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นสอง สองสถานะเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าฝั่งนี้หนาวนะครับเราก็สามารถเลื่อนได้นะครับกดขึ้นกดลงได้นะครับอิสระเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาแย่งแอร์กัน นะครับผมต่อมานะครับผมด้านจะมีไล่ฝ้ามีเป่าหน้าเป่าเท้านะครับผมพัดลมนะครับถ้าเราจะร้อนนะครับเปิดเปิดแค่พัดลมตรงนี้ก็ได้ ปรับพัดลมนะครับ ขึ้นลงได้เลยนะครับผม ปรับแค่พัดลมก็ได้นะครับผม ต่อมานะครับผมระบบแอร์ก็ประมาณนี้นะครับระบบ โทรศัพท์ นะครับก็เชื่อมต่อถ้าเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วก็จะมีเบอร์โทรนะครับ สมุดโทรศัพท์อะไรที่ขึ้นที่หน้าจออยู่แล้วปกตินะครับถ้าเราเชื่อมต่อก่อนส่วนระบบนั่งเครื่องเสียงตั้งบวกลบเครื่องเสียงตั้งอะไรได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับที่ผมจะต้องแนะนำพี่ก็คือว่ากดเข้าไปที่ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับถ้าพี่เชื่อมต่อโทรศัพท์ปุ๊บนะครับระบบตัวนี้นะครับผมเปิดที่ on ไว้นะครับผมก็คือ on ก็คือสีฟ้านั่นแหละพี่แต่ว่าถ้าสีขาวคือยังไม่ทำงาน on ไว้พอสีฟ้าปุ๊บถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับพี่ ถ้าถุงลมนิรภัยทำงานนะครับผมหรือระบบจ่ายน้ำมันตัดนะครับระบบนี้จะโทรช่วยเหลือฉุกเฉินจะโทรหาศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินทันที แต่ว่ามันจะนับหนึ่งถึงสิบนะครับถ้าไม่มีการตอบสนองมันจะโทรแต่ว่าถ้ามีการเรากดยกเลิกเหมือนชนน้อยๆยกเลิกก็ได้ นะครับผมแต่ว่านะครับตัวนี้เราต้องดูว่าเออมันเชื่อมต่อต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ด้วยนะครับผมถ้าไม่เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็โทรไม่ได้นะครับ นะครับส่วนหน้าจอต่อมาหน้าจอนะครับลงมาที่ด้านล่างนะครับด้านล่างก็คือปิดเปิดเครื่องเสียงธรรมดาปกติทั่วไปเลยครับปิดเปิดนะครับ เอ่อเพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้ก็หาคลื่นวิทยุนะครับเหมือนเดิมนะครับได้เหมือนกันหรือเราจะไปเล่นหน้าจอนะครับผมก็ได้ที่เครื่องเสียง นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้ นะครับเลือกหาได้เลย นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็คือแอร์นะครับแอร์ต่างๆก็สามารถเล่นนี่ก็เล่นหน้าข้างบนได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อยเล่นเพราะว่ามันอาจจะก้มต่ำเกินไปใช่ไหมพี่ส่วนใหญ่จะเล่นที่หน้าจอ
อืม
มันจะสะดวกกว่า
ครับ
นะครับผมแต่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีปิดเปิดนะครับผมมีพัดลมนะครับบวกลบนะครับเหมือนกันนะครับผม ต่อมานะครับขยับที่ เกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะพี่นะก็คือว่าระบบเกียร์อาจจะ ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่แต่ว่าทำความเข้าใจกับมันก็คือว่านะครับผมปกติเราวิ่งที่เกียร์เกียร์ D ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราวิ่งเกียร์
ครับ
S ปุ๊บพี่วิ่งเกียร์ S ปุ๊บ พี่วิ่งเกียร์เกียร์ D สมมุติว่าพี่วิ่งไปที่ความเร็วแปดสิบนะครับพี่วิ่งที่เกียร์ S แล้วมันอยู่ที่แปดสิบนะครับมันจะเป็นโหมดสปอร์ต จะเป็น auto sport นะครับก็คือมันสามารถที่เร่งแซงปูดปาดปูดปาดได้เลยนะครับแต่ระบบจ่ายน้ำมันมันก็จะจะเยอะขึ้นมันก็จะกินหน่อยนะครับผมก็คือตามอัตราเร่งมันแต่ว่าถ้าตราบใดนะครับที่เราไปเล่นนะครับที่ หัวเกียร์นะครับ มันจะมีนะครับ มันจะมีบวกลบนะครับถ้าเรากดบวกลบนะครับตัวไหนตัวหนึ่งนะครับผมมันจะ change เกียร์ให้สมมุติว่าเราวิ่งที่เกียร์แปดนะครับเราบวกมันก็จะไปที่เกียร์เก้าบวกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเกียร์สิบ อันนี้จะเป็นเกียร์ manual แล้วอันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแล้ว ถ้าเรากดทันทีก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับผม
ถึงเราอยู่ใน D เนี่ยถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้เลย
ถ้า D ไม่เปลี่ยนครับต้องเป็น S
อ๋อต้องเป็นไม่
ใช่ใช่
อ๋อ